ມາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ EP 2 เนาะ ที่บ่าวเอลงคลิปไปมื้อเช้านี่ หลายคนถามว่าแมงอีหยังเนาะพี่น้อง แมงช้างน้อย ที่ปีละครั้งพี่น้องที่สิได้กินเนาะ ก็แบบเดียวกับไข่มดแดงแหละพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อเนาะ มันสิได้กินของแซ่บๆ อาหารชั้นสูงเนาะ เพราะมันอยู่สูงนี่แหละพี่น้องเอ้ย คันเบิดยามใบไม้มันป่งหรือว่าใบไม้อ่อนมันสิแก่เบิด มันก็เบิดนะพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกันจะไปอยู่ไสเนาะ ติบ่าวเอมาสั่นมื้อวานยังบ่เบิดอยู่นี่ ยังเต็มอยู่ ถามว่ากินได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย แมงช้างน้อยเนาะ เอามาขั่วหรือว่าเอามาตำแจ่วหรือมาตำอันนี้ก็กินได้คือกันพี่น้องเอ้ย แซ่บคือหยังนี่ ขั่วๆ ข้างนอกโหยใส่ โอ้ เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้อง เขาแย่ยามเช้าเขาว่า ยามเช้ามันก็ทันตื่น มันยังอันนี้อยู่ เจ้าแต่แย่ยามเพลมันก็ไปเบิดแล้ว มันฮ้อน
มันบ่เข้า มันไป
นี่ๆๆ เต็มอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่เด้
เพิ่นมาจับเบิ่งยานี่มันบ่ไป
แมงช้างน้อย เต็มอยู่นี่
เออ มันตกปกตกปกนี่
มันตก
แล้วมันบ่เข้าอันนี้
มึงเลยสิลองอันนี้เบิ่ง มันสิตกอยู่บ่ นี่ นี่เด้ ตกใส่ มันตกใส่มือ นี่ กรอบดีว่ะ มันสิกินใหม่ๆ อ่อนๆ นี่ ฮอยมันกัดเบิดอันนี้ แม่นเบิดอันนี้ เดี๋ยวสิลองสั่นเบิ่งเด้อ อันนี้เด้ ตกลง ม่วนแต่ไกลได้แนวนี้ แจ้งว่าหมอนี่ซะเฮ็ดบ่เป็นแล้ว ค่อยเอาซ่าน้ำก็ได้ ให้งานสุดหน่อยหนึ่ง เอาลงไปกองไว้ โอ้โห มันที่คู่อย่างเงี้ยเลย มันที่เต็มอยู่พี่ นี่ นี่ดิ แมงช้างน้อยพี่น้อง โอ้ สอนซับตัวที่พี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาพวกนี้ นี่ นี่ บ่ต้องใส่อะไรก็ได้นะ เออ นี่เห็นบ่ อันนี้ โอ้ คูลงหมดอ่ะ เดี๋ยวเขาว่าหักใบไม้ใส่จังบ่บินออก โอ้
เพิ่นบอกมันบิน มันตกปอกตกปอก
นี่บ่ออก ออก เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอ้ย เออสั้นๆลองขวยเข้าเบิ่งมันบักเข้ามากินบ่ได้
เออนะมะนี่
เออนี่อู้เต็มอยู่นี่
ตัวเกลือเนาะ
นี่เห็นบ่ นี่พี่น้อง แมงสางน้อย ปีละเทื่ออาหารชั้นสูง มันเป็นแบบกรอบๆ กรอบๆมันๆ พอได้มากไปกินแก้มดาวคักยังเต็มอยู่พี่ กูลงไปด่ะ มันมักอยู่กองใบไม้มันกินใบไม้ มันคูให้ไว้ เนี่ยไปด่ะ โอ้พี่ นี่ มันเป็นตัวนั่นนี่พี่น้อง ข้างในสิจำให้เบิ่ง กินดิบก็ได้เนาะ ความกรอบ
ตรงนี้คือไข่มดแดง
กรอบแบบควบๆแบบ อันนี้นะ เฮ้ย เอาของกองเออ มันอยู่เนาะจะไปใช้เบิดอ่ะ เออ เหมือนว่านี่ลายดีว่ะนี่ มื้อเช้าสิลองมาแต่เด้อมันแย่ให้พี่น้องเบิ่ง มาเข้ามายามเช้ามันสิได้ มันสิบ่ไปมันสิบ่ตกกลง คูโรกง่ายๆ ง่ายเป็นง่ายคูโรกนี่ นี่
เลยตัวมันเชื่อกันเนาะ
เออนี่เสื่องกันนี่ ต้องเกาะ เออหันเด อู้กูบัดอ่ะ เอา น้ำมือนี่ นี่เต็มอยู่พี่โอ้ลงไปละ
ไปเลย
เออ มันเป็นงานสุดเสียหา นี่เห็นบ่ใส่ นี่เด้มันครับเป็นคู่เป็นคู่อยู่นี่ โอ้คู่อ่ะ โอ้ ผ่านมาไหมใช่มา หลายคนก็บ่เคยกินมันบ่มันเป็นจังได ก็คือแบบ ที่ว่าจะได้เนาะ ก็แบบแมงแข้งแมงขับหรือว่า จุดจี หรือว่าอิหยังเขาตั๊กแตนนี่แหละพี่น้องมันสิอยู่นั่นน่ะเนาะเวลาเฮาขัวกินเฮ็ดหานี่ก็ได้เบิด โอ้ยไก่เฮ็ดให้ความเบิดอ่ะ เอาขอบ ເອີ ຖືວ່າຫຼາຍເຕີບ. ເອົາຂົ້ວເບິ່ງ ຊິລອງຂົ້ວເບິ່ງເນາະ. ເພິ່ນວ່າກິນບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ. ມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດວ່າກິນບໍ່ເປັນ ບໍ່ເອບໍ່ເລືອກໃບໄມ້ອອກ ເປັນຫຍັງດອກ ມັນສົດຢູ່ແລ້ວ. ໂຮຍເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ. ຫອມເວີຍ. ໃສ່ນ້ຳໜ້ອຍໜຶ່ງນະ ມັນບົກບໍ່ໄດ້ກະເພາະບັດນີ້ນະ. ຮຽບຮ້ອຍ. ເອົາວົງ
ນີ້ຈະໃສ່ຂະໜໍອັນນີ້
ໃຫ້ຂະໜໍ
ນີ້ ບໍ່ສຸກ.
ໂອ້ ບໍ່ສຸກ.
ອັນນີ້ຫ້າໂຕກໍຂົ້ວ ໂອ້
ກວ່າພີ່ນ້ອງເບິ່ງວ່າເພິ່ນກິນບໍ່ເປັນເພິ່ນວ່າ <laughs> ບໍ່ຈັກຂອງແຊບ ນົວເນາະ. ເຄີຍໄປແຍ່ມາຂົ້ວມາກິນໃໝ່. ນົວອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບຢູ່ເນາະ.
ກິນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດວ່າກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ຂົ້ວໃສ່ເກືອໃສ່ນົວ ແລ້ວກໍຂະໜໍເນາະ ໂຮຍໃສ່ ຫຼືວ່າຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ຕາມທີ່ເຮົາເຮັດ. ມັນຢາກກອບໆ ແຕ່ກໍມັນໆ ພີ່ນ້ອງ. ກິນກັບເຂົ້າ ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນມັກກິນກັບເຂົ້າເນາະ ກິນກັບເຂົ້າກໍອີ່ມເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ແຊບເວີຍ. ເອົາ ກັບແກ້ມເດົາຄັກເວີຍ. ຄັກ. ຖ້າຊິມຜົມຈັ່ງຊິໄປແຍ່ມາຂົ້ວອີກເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງວິທີລາວແຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນມາແຍ່ເນາະ ກັບບ່າວເອແຍ່ມັນຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຮະ?
ມັນໜີຢູ່ນະ ມັນແກ່ ມັນເທິງພຸ້ນແຫຼະ.
ເອີ ຂ້ອຍເອົາຖົງຢາງອັນນັ້ນ ໃສ່ກັບຄູລົງຖິ້ມເບິດ.
ບໍ່ ເອົາອີຫຍັງ ຖົງຢາງອີຫຍັງ?
ຖົງຢາງນ້ອຍໆຫັ້ນເດ້.
ໂອ້
ມັນບໍ່ແມ່ນແນວນີ້ ມັນເຫ່ຍລົງເບິດ ບິນໜີບັກຫຼາຍ ມື້ວານຫຼາຍໆ.
ບໍ່
ຫາກອັນນີ້ມັນແກ່ເບິດ ມັນໜີເບິດອະ.
ແກ່ເບິດອະເດ້.
ມາແຕ່ໃສ ມັນຈະໃຫຍ່ໄຄນີ້ບໍ່?
ນີ້ໄດ້ ເຮົາມາຕັ້ງມາແຍ່ນີ້
ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້ ພໍໄດ້ກິນ ບ້ານເຮົາກໍໄດ້ມາ.
ໂອ້
จอตอมอยู่ตอมดอกมันนี่นะ มันคือดอกมันบิน
คูลงเบิดเนาะ
มันยามแดงแน่
เขาเนี่ยยามเช้าบ่
ยามเช้าหันได้เด้อมันบ่อยากบินเด้ อันนี้ยามแดงบินเบิดเด้ หน่อยหน้าเข้ามาเขา
เอ อนี่แหละอยู่
เออ อันนี้มันบินเห็นบ่
เออมันบินหนีเนาะ
คือยามเช้า ฮะ
อ๋อโธ่ นี่เบิด
เอออันนี้เห็นบ่มันบินไป ฮะ
มันบ่เข้า
อยู่เทิงหันจอได้นะฮะ
เออมันสูงโพด
เออ อันนี้เห็นบ่ ไปบ่ได้เด้ อันนี้ เขาโคกโคกโตดหันแหล้ว มันแค่ดอก เห็นบ่เห็นบ่มันโหไปเบิดละ
อ๋อโธ่
อู้ย เอากระดอกแง่ไปเลยนี่
โอ้โหเฮ็ดบ่เป็นคือเจ้า
แค่ต่ำๆไหนตัวแย่ล่ะบ่
เนี่ยแล้วต่ำๆนี่เอาละ
บ่
หากมันก็อยู่เด้ออีกได้ล่ะมันก็มีเด้ออยู่
เออ แก่ไว้เถอะอันแม่อันนี้ก็ได้
อันนั้นก็จักไปอยู่ไสมันแก่บ่ได้กะ
เออ แก่ไว้ สิยื้อเถอะ อันนี้
อืม
ตอนจะอยู่สูงๆแต่ว่า
แล้วพออดแง่ยามเช้ามันวินเนาะ
เออยามเช้าอ่อนบ่บิน หายไปเบิดนี่
ปา
โอ้ย งานเห็นบ่ ไปเบิด จอดอกมัน กกตัวนั้นน่ะเด้กกม่วงตัวนั้นพุ่น กกม่วงหน้าพระเฒ่าอีหยัง พระเฒ่าสูงๆอยู่โจกนะ
จังว่าได้ข่อยเวินคนบ้านนี่
บ่
เออ
พุ่นมันไปบ่ได้พุ่น
อยู่ป่าควายแล้ว เพิ่นมาซื้อหน้านี่ก็เลยมาอยู่นี่เด้อเพิ่น้
โอ น่ะเห็นบ่ไปเบิด
เออ ผู้ได้เติบเลยพี่น้องคนไหนติว้าบินหนีเบิด
เอาตองแห้งดอกขาแล้วได้บ่เห็น บ่ได้ อันนี้ แม่บ่เป็น
ปาโธ่ อยู่เทิงโห
เออ บ่ จอดอก
เออเพิ่นเฮ็ดข้าวเดียวพี่น้องเอ้ยบ่ได้เนี่ย คือข่อยเอาจนเบิดมื้อยังบ่ได้ซ้ำนี่
บ่
แย่บ่เป็น
ตัวแม่บ่เป็นเฮ้ย ไปนับเด้ มันแก่ ถูกแล้วเท่าอีกแห้งได้ครับ
ไม้บ่มาเอาเนาะ คันไม้ยาวสิได้คักอยู่
อันนี้ บัดนี้คันดบมันก็บ่ดกอีกนะ
เออ
ดบแม่เพิ่นก็บ่ดกอีกแล้วแม่
โอ้ เพิ่นแหย่ได้นี่ดอก ค่อยเอา เพิ่นเอาไม้ทางเอา ทางเอา แล้วมันแห้งๆ นะ
นี่กกม่วงโตนี่บ่จอบ่
บ่มี
เออ
ปาโธ่ ขวดหนึ่งก็ได้ฮะ
ขวดหนึ่งก็ได้
ไปบ่ได้
บินไวคือหยังนะยามแลง หอน ขวดหนึ่งคือตัวบ้านะ
พากะมานี่บ่ พากะแหย่นี่บ่
เออ
โอ้ เขาว่าจะไปแหย่แต่เฮิงนะ
โอ้แล้ว หากะมา ตั้งมาอันนี้แหละ
ได้เติบ อันเดียว นึกว่าไปซื้อเขา
แน่
เออ ใบก็เริ่มแก่แล้วนะ มันอยากมีบันได
แก่แล้ว คุณอยู่เถอะ คุณเถอะ
ต่างกันกับบ่าวเอแหย่ <laughs> เพิ่นก็คอยเอา บ่าวเอดอก ทางเอา ทางเอา พี่น้องเอ้ย คัก เพราะว่าของเพิ่นมันก็เป็นปากใหญ่เนาะ ของบ่าวเอถุงน้อยๆ แล้วเฮ็ดคักก็ดีบ่งเลย แล้วแหย่คราวเดียวเป็นเถิง เป็นเครื่องถุงบักใหญ่นะ
นี่นะครับ เออ แล้วแหย่เป็น
เออ แล้วข่อยแงกๆๆๆ ใหม่แล้วก็ยาวพร้อม
คือเจ้าแหย่
แล้วก็ปากของเรามันใหญ่
เออ บางทีคนมันโต่งลงเป็นเบิ่งกันนะ
เออ มันไหลลงซั่นเลย
ของเจ้าเป็นอันนี้เนาะ มันก็บ่ได้
บินออกเบิด
แต่ว่าที่อัน
คักดี